ที่นักวิชาการได้บอกไปนะครับว่าถ้าจะทำต้องทำทั้งการปราบปรามแล้วก็การป้องกัน ยิ่งพอยาเสพติดเข้ามาถึงชุมชนแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องช่วยกันทุกภาคส่วนเลยนะครับ ชุมชนเองก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญครับ ยกตัวอย่างชุมชนแห่งหนึ่ง ในตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดน คุณสมครานเครือบุญไปลงพื้นที่ และได้เห็นการทำงานเชิงรุกของชาวบ้าน ที่พวกเขาลุกขึ้นมาปกป้องชุมชนที่อยู่อาศัยครับ
การกระจายกำลังกันออกตรวจ พบปะพูดคุย สร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน และการตั้งด่านตรวจค้น สังเกตการคนจากนอกพื้นที่เข้ามาในชุมชน ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ บ้านปางมะกล้วย ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นปฏิบัติการตามโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านแห่งนี้
ครับผม
เรา ลาดตระเวนหรือว่าเราตั้งด่านเนี่ย มันแบบพวกยาเสพติดไม่ชอบแน่นอน
ไม่ชอบแน่นอนครับผมเพราะเพราะมันมีส่วนต่างกันเนาะเห็นต่างครับผมเพราะของเรามันเขาเรียกว่าอ่า
ครับเออ ครับ
ผู้นำท้องที่ครับผมครับผมชุมชน
ครับ
ไม่ชอบอยู่แล้วครับผมแต่ของเราต้องทำครับผมเพราะในเมื่อเราเป็นจิตอาสาเนาะจิตอาสามาทำในด้านนี้แล้ว
เออ เออ
เราก็ต้องให้อ่า ขอความร่วมมือนะครับผมครับผมอ่า
ครับ
ขอความร่วมมือในชุมชนของเราครับผมครับ
อืม
กฎเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ก็ให้ให้มารายงานตัวนะครับ ให้มาบอกนะครับ มันก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ที่ยอมรับ ก็มีบางส่วนที่ไม่ยอมรับนะครับ ก็ แล้วก็ให้กลับมาเป็นผู้เสพก็เป็นผู้ป่วยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ส่งไปดำเนินคดีอะไรนะครับ
อ่า แต่แต่ถ้าคนที่ไม่มารายงานตัวถ้าถูกจับ
ก็ถ้าถูกจับก็ก็แล้วแต่ทางการนะครับ
เราไม่
ก็ไม่ได้ช่วยเหลือละ
อ่า
นะครับ ทางหมู่บ้านหรือชุมชนไม่ได้ช่วย
อ่า
ก็ให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายเลย
กลางปีที่ผ่านมา ตำบลป่าแป๋ ได้ทำบันทึกข้อตกลงกับอำเภอแม่แตง และสถานีตำรวจภูธรป่าแป๋ ตามโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนเฝ้าระวังและค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อนำเข้าสู่การบำบัดรักษาตามกระบวนการด้านสาธารณสุข เพื่อให้โอกาสผู้ที่ติดยาเสพติด ได้รับการยอมรับจากชุมชน สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติสุข และไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซ้ำอีก
อยากมีความสุขอยู่กับครอบครัวนานๆนะคะ ก็ขอให้ ลดละเลิกค่ะยาเสพติด เราก็จะได้อยู่แบบชุมชนที่เข้มแข็งและมีความสุขอะค่ะ เยาวชนของเราด้วย จะได้มีอนาคตที่ดีค่ะ ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็เน้นเรื่องของเยาวชน
ค่ะ เน้นเรื่องของเยาวชนค่ะ เข้าถึงโรงโรงเรียนด้วยค่ะ
ตำบลป่าแป๋ นับเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดของยาเสพติด เนื่องจากมีแนวเขตติดต่อกับพื้นที่ชายแดนหลายอำเภอ การดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมา ทำให้มีผู้ติดยาเสพติดสมัครใจเข้ารับการบำบัดแล้ว ยี่สิบสอง คน และยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน